หนึ่งศูนย์สี่ครับหนึ่งศูนย์สี่ หนึ่ง ศูนย์สี่ดีเซลเก่งเฮดเดอร์สายสี่ รอดูเวลานะครับ ตั้งรอบเรียบร้อย
หนึ่งสี่ศูนย์หก
ตรงเป๊ะ เวลาอยู่ที่ ปึ้ง อ้าวสิบจุดห้าเก้าห้าครับสิบจุดห้าเก้าห้าครับ
เรียบร้อยครับ
โอ้โหหกสิบฟุตหนึ่งจุดสี่ศูนย์หกครับรถตรงเลยครับ